ชีวิต ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะ แป๊บเดียวพวกเราก็จะ ครบ60กันแล้ว ก็เพิ่งไปได้ไปงานแต่งงานของ หลานๆหลายคนแล้ว ก็ยังรู้สึกว่า วันวานมันยังอยู่ในความทรงจำ นะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ การที่มีชมรมมีการพบปะมันก็ทำให้อุ่นใจมาจน บัดนี้ ก็มันคงเป็นไปตามขั้นตอนนะฮะ ช่วงแรกก็รวมกันให้ติด นะครับ มีความสุขที่ได้เจอกันยิ้มแย้ม ก็ทำได้สำเร็จมาถึงช่วงผมเป็นประธานรุ่น ตรงนั้นก็คิดว่าการ ไปเที่ยวกันนอกสถานที่ ก็โอเคสนุกดี นะฮะกลางคืนก็นอนคุยเฮฮากัน ยังจำได้ไปเขาใหญ่มันเล่า นิทานเรื่องอาปงอาแปะอะไรกันก็หัวเราะกันกิ้ง แต่ถ้าเพิ่มการทำประโยชน์ไปหน่อยนึง ก็น่าจะดีไหม คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยปรึกษาเพื่อน ก็แต่คราวนั้นก็จำได้ทำเราเห็นพ้องกันมาทำกฐิน ห้องสมุด นะครับ เพราะว่าการรวมกลุ่มนี่ถ้ามีความสุขสดชื่นแล้วถ้าทำประโยชน์ด้วยมันก็ มีความหมายขึ้น ก็รู้สึกว่าตั้งแต่นั้นมา การไปเที่ยวไปต่างๆของเราก็ดูจะมีการแวะ หรือประกอบสาธารณประโยชน์ตามไปด้วยอันนี้ผมว่าก็เป็นทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น จากนั้นมันพอเราพวกเรารวมกันติด ก็จะเห็นวัฒนาการระยะหลังเราก็ รวมกันแล้วก็กลายเป็นกำลังหลัก ของศิษย์เก่านิติศาสตร์ในการทำเพื่อคณะ ก็โอเคผมว่ามันก็ เป็นการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไป นะฮะแล้วก็ ปัจจุบันก็น่าจะสมบูรณ์แล้ว ชีวิตมันก็ไวมันเป็นการ อำนาจยศศักดิ์ ผลประโยชน์มันก็ผ่านพวกเราไปแป๊บเดียว นะฮะแล้วมันก็ไม่จีรัง มันอย่าให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมาแบ่งแยก พวกเราออกจากกัน นะครับรวมทั้งความคิด ความเชื่อทางการเมืองสีเหลืองสีแดงอะไรต่างๆนะฮะ ก็อย่าเอามันมาเกี่ยว มีแต่นิติ12นะฮะ แค่นั้นก็พอ